สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้พามาดูรถตีดินครับ ทีมงานเด็กสมบูรณ์ครับ เครื่อง V8 ครับพี่น้องฮีโน่ครับ ใช้เป็นเครื่อง V8 ครับตัวเดิน 12ht ครับ ปั๊มไดกินเบอร์ 23 ครับ รถทีมงานจากฉะเชิงเทราครับ น่าจะอยู่ประมาณ8 ริ้วหรือเปล่านะพี่น้อง ใช้เป็นเครื่องฮีโน่8สูบครับ เครื่อง V8 ครับ ท่อคู่เลยครับ เทอร์โบคู่นี่ เร่งเครื่องไม่ได้แรงเลยครับ ปั่นแบบสบายๆเลยพี่น้อง น้ำน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะปั่นอีกรอบเดียวหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเนาะพี่น้อง ก็เป็นคลิปแรกที่วัยรุ่นทุนน้อยได้ถ่ายรถตีดินขนาดใหญ่ครับ จากแถวภาคกลางครับพี่น้อง ดูครับ เราก็มาดูการทำงานของเจ้ารถตีดินเลยครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่า จากค่ายไหนครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูใกล้ๆครับ ก็งานรีบครับ เห็นพี่ชายแกโพสต์ครับ เสียแมทโพสต์ก็ ทักถามเลยครับ เลยออกมาดูครับ สุดจัดเลยพี่น้อง โอ้ช่วงล่างใหญ่มากเลยครับ ลาบเป็นหน้ากองเลยพี่น้อง นี่ก็ประมาณกี่ไร่นี่โอ้ เยอะครับ ประมาณ10 กว่าไร่ได้นะ เมื่อวาน ได้ยินข่าวว่า ตีอยู่แถว พนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ข้ามฝั่งมายโสธรครับ วันนี้น่าจะทำงานเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า ได้ยิน เจ้าของรถแกว่าวันที่2เจอกันใหม่ครับ น่าจะกลับบ้านหรือเปล่า ก็ไม่รู้ครับ ได้ยินข่าวว่าเสียแมทกำลังศึกษาดูงานอยู่ครับไม่รู้ว่าปีหน้าจะเอาจริงหรือเปล่า ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่าอยากจะเล่นลองดูครับ นี่ครับรถตีดินบุกอีสานแล้วครับพี่น้อง ดูครับตัวเดินอู้ใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ดูครับ นี่ ใช้เป็นไฮดรอลิกเปิดปีกข้างครับเปิดลงยกขึ้นเนาะเปิดปิดครับ ดูครับ ตรงไหนที่ไถไว้นี่เรียบเลยครับ ดูครับ ถอยดึงให้ รอบเลยครับน่าจะปั่น2 รอบหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะ ว่าผมก็เพิ่งมา โอ้เร่งเครื่องมันแรงเลยพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของนาครับ
บ่ฮู้ว่าเขาปั่นรอบจังได รอบหนึงมันจักร้อยไร่หนึง
รอบเดียวที่ นี่ครับ
ว่าจั่งใด
อันนี้ครับ น้ำอยากจะน้อยอยู่ครับ
มันเล่นพวกมันมาประทัน น้ำสูบประทัน
นี่เห็นว่าขันมองได้น้ำได้ไรสีเนียนเลย น้ำไม่เยอะครับ
ถ้าดีๆตรงนี้มีตัวดันอยู่แค่กี่
ตัวดันไป
เอาคือรถไถเขาเนี่ยมีผานไหม
โอ้
เอาว่ามันโน้นยังไงเขาก็ลูกไป
มันมีอยู่ครับอีกม้วนหนึ่ง
ลูกแล้วก็ปั้นไปนับ ก็ปั้น ร่างแข้งก็เอาแบบ
ป
ตัวนี้
รับที่ไปในตัว
เอาเสียรถแจกมาแลนปรับอีกเด้น ไอ้คือตัวนั้นมันก็สิว่านเขาได้ ให้ได้ไปไอ้ล่ะเนี่ย
นี่ครับฟัง
แต่มันติดลม
นะ โอ้มันติด
ก็เลยมาเอารถอันนี้ มาเอารถ
เลยมาลองรถตีดูครับ
รถตีมันแห้งแล้วปะคะ
ครับ มันก็ใช้ตีนตะขาบเนาะมันก็บติดครับ ลองดูครับ ที่ใด ตรงไหนที่น้ำเยอะนิดนึงก็ จะเนียนครับ ฟังเสียงเทอร์โบ สุดจัดเลยพี่น้อง โอ้ ขาไกวห้างเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง จัดให้ยำๆเลยลูกพี่ จัดให้ยำๆเลยเดี๋ยว งานจะได้มีเยอะๆ จะได้ทำตลอด คันนี้น่าจะต่อเองหรือเปล่า เพราะว่า เขาขับกำลังตัวปั่นนี่ ใช้เป็นของ6 ล้อเลยพี่น้อง อู้ใหญ่มากเลยครับ น้ำมาไม่ทันครับ ตาแกว่าน้ำมาไม่ทันเจ้าของหน้าบอกเนาะ ก็ดูไปครับผมก็เพิ่งได้มาถ่ายครับคลิปแรกเนาะพี่น้อง ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่น้อง ก็ไม่ได้ลงไปได้ให้ดูใกล้ๆครับเพราะว่าผมก็ มาแบบนี้เลยครับชุดนักศึกษามาเลย ก็ เห็นพี่ชายแกโพสต์ ก็มารีวิวให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆได้รับชมครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเดี๋ยวไม่มีคลิปให้ รับชมครับ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆว่าจะหายไปกับปีใหม่ ก็ได้ครับต้อง ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้รับชมทุกท่านครับ โอ้ขนาดเครื่องใหญ่เนาะพี่น้อง เครื่องเท่าไหร่นี่38 3เท่าไหร่วะ38ครับ โอ้เกือบจำไม่ได้ครับเจ้าของรถแกบอกมา38 380ครับ เครื่อง V8 ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยพี่น้อง ก็ไม่เคยรีวิวรถตีดินสักทีครับก็เป็นคลิปแรกครับ โอ้ถือว่าเท่านี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเพราะว่า รถไถมาทำนี่ ส่วนมากจะก็ทำดีอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากจะเสียเวลาตรงที่ติดหลุมครับ ก็รถไถจะขาดทุนตรงนั้นนะครับ ติดหลุมเนาะ คันนี้จะได้เปรียบครับเพราะว่าเป็นตีนตะขาบมันใหญ่ครับมันแรง มันก็ไม่ค่อยจมครับ วิ่งน้ำกระจายเลยครับ ดูครับการเก็บงานครับ เนียนเลยครับตรงไหนที่ไถไว้เนียนสุดเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเก็บหัวงานยังไงเก็บงานยังไงพี่น้อง ก็จะย้อนเสียงนิดนึงเด้อ บิดเลยครับ เสียงเครื่องนี่เหมือนไม่ได้เร่งแรงเลยครับ แบบสบายๆเลย ครับต้องเก็บให้เนียนนะครับ จะได้มีงานเยอะๆ ถ้าทำดีนี่อีสาน คนแถวบ้านผมจะชอบแบบว่า ใครทำดีได้งานเยอะครับ ใครทำพอแล้วแล้วนี่ได้รอบเดียวครับก็ไม่ได้ใช้งานกันต่ออีกเลย ก็ไม่ได้จ้างกันต่อครับ ก็พูดง่ายๆทำดีได้งานเยอะครับ ทำไม่ดีก็ได้ครั้งเดียวครับ จัดแบบเนียนๆให้เลยครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็นี่แบบเนียนๆให้เลย จะไปวิ่งไหนต่อเนาะ เดี๋ยวดูครับว่าจะไปยังไงมายังไง คลิปนี้ก็จะยาวๆนิดนึงเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะไปฝั่งไหนต่อ น่าจะมาหาเราหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปด้วยรถตีดินครับจาก ฉะเชิงเทราครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ